พร้อมไหมเอ่ย
ได้ได้ได้เอาเอาที่ลุงสบายใจ อ่ะ
หลังจาก
อ่า
หลังจากนี้ในส่วนคดีความเนี่ยจะทำยังไงต่อไปอะคะขั้นต่อไปอะค่ะ
ส่วนคดีความ
ให้พี่เดี๋ยวพี่ให้ครับก็คืออย่างนี้นะครับวันนี้ศาลก็อนุญาตให้ประกันตัวนะครับก็คือประกันตัวด้วยเงินสด สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับโดยใช้ เงินสดจากกองทุนราษฎรประสงค์นะครับสำหรับคดีความเนี่ยนะครับก็คงจะต้องมีการต่อสู้คดีกันนะครับเพื่อพิสูจน์ว่าการที่ประชาชนนะครับหรือโพสต์ข้อความดังกล่าวที่เขากล่าวหาว่ามีการกระทำความผิดเนี่ยนะครับ มันเป็นเรื่องของการใช้เสรีภาพตามรัฐธรรมนูญ ไม่ใช่เรื่องที่เป็นการยุยงปลุกปั่นที่จะเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบหก ซึ่งเรื่องเหล่านี้นะครับศาลอาญาเองศาลอาญากรุงเทพใต้เองก็ได้เคยมีคำวินิจฉัยไว้เป็นแนวบรรทัดฐานไว้แล้วหลายคดี ซึ่งเราก็จะได้นำมาเป็นส่วนหนึ่งของการต่อสู้คดีนี้ครับ
ค่ะ
ประมาณนี้ครับผม
โอเค
มีอะไรพูดไหม
ก็ ก็โอเคค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยวันเนี้ยที่เราถูกจับเนี่ยเราไม่เคยได้รับหมายเรียกมาก่อนเลยนะคะ แม้แต่ครั้งเดียวอยู่ดีๆมาก็เป็นหมายจับเลย แล้วก็ มาบุกจับที่หน้าบ้านพักของพวกเราเองนะคะ ซึ่ง พฤติการแบบเนี้ยเราเราคิดว่ามันไม่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นกับพวกที่เป็นนักเคลื่อนไหวแค่แค่มี แนวคิดที่ต่างออกไปจากรัฐบาลอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณ ทุกครั้งที่มีออกการออกหมายเรียกในทุกๆคดี ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งหนึ่งหก หนึ่งหนึ่งสอง หรือว่าอย่างอื่น เราไปตามหมายเรียกทุกครั้งทุกนัดไม่เคย จะหลบหนีหรือว่าไม่เคยจะไปทำอะไรก็ตาม แต่ว่าต้องณวันนี้ เราคิดว่าเรื่องนี้มันต้องถูกพูดถึง นะคะ เพราะว่ากรณีแบบนี้มันมีมาหลายเคสมากๆแล้ว แล้วมันไม่ได้ถูกพูดถึงสักที เพราะงั้นเนี่ย การกระทำแบบนี้มันจะเกิดขึ้นต่อไปเรื่อยๆ ถ้าสังคมไม่ได้มองว่ามันเป็นปัญหา ซึ่งมันเป็นปัญหาอยู่ณขณะนี้มัน คือการออกหมายจับเลยอะค่ะ และการตั้งข้อกล่าวหาที่มันสูงเกินจริงมันมองเป็นอื่นไม่ได้เลย นอกจากการกลั่นแกล้งประชาชนหรือว่าการ มีเจตนาที่อยากจะขังพวกเราเอง เพราะงั้นเนี่ยเราก็อยากจะฝากทุกคนในสังคมช่วยติดตามประเด็นนี้ แล้วก็ ตัวรุ้งเองเนี่ยตอนนี้เรากำลังทำข้อมูลว่ามันมีกี่เคสมาแล้วตั้งแต่ชุมนุมปีหกสามนะคะ ที่ เอ่อนักกิจกรรมเองหรือว่าประชาชนทั่วไปในในคดีที่เกี่ยวกับการเมืองเนี่ยถูกออกหมายจับเลยโดยที่ไม่ออกหมายเรียก แล้วเราก็ เดี๋ยวจะนำมาเผยแพร่ต่อสาธารณชนอีกครั้งค่ะ เพื่อเป็น เอ่อ เพื่อเป็นบทเรียนกัน แล้วก็เพื่อเป็นวาระใหม่อีกวาระหนึ่งด้วยว่าตำรวจเนี่ยจะทำแบบนี้กับประชาชนไม่ได้ตำรวจควรจะเป็นคนที่ใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุดประชาชนควรจะแบบ เออมีเรื่องอะไรมาก็นึกถึงตำรวจเป็นอันดับแรกแต่ตอนนี้ตำรวจกลับกลายเป็นว่าพยายามจะทำตัวเป็น ศัตรูกับประชาชนหรืออย่างไรก็ไม่อาจทราบได้นะคะแต่ว่าฝากไปถึงตำรวจด้วยกันเรารู้ว่าตำรวจดีๆมีเยอะและเราก็ขอบคุณมากๆและเราชื่นชมพวกคุณมากๆที่เป็นเช่นนั้น แต่ว่าการ แต่ว่าตำรวจคนอื่นเนี่ยที่ยังมี การกระทำแบบนี้อยู่เนี่ยหรือว่ารับฟังคำสั่งนายอย่างเดียวโดยที่ ไม่ได้กลั่นกรองผ่านผ่านสมองหรือว่าศีลธรรมอันดีในใจเลยเนี่ยแล้ว ออกมาทำกระทำแบบนี้กับประชาชนทั่วไปรวมถึงเยาวชนเองเนี่ยมันเป็นเรื่องที่รับไม่ได้นะคะและต้องถูกปรับปรุงโดยด่วนนะคะ
โอเค
ลุงครับถามในเรื่องของการจัดกิจกรรมของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์ครับมีการวางแผนจากนี้ไว้ยังไงบ้างครับ
ก็ ให้ติดตามผ่านเพจแนวร่วมธรรมศาสตร์การชุมนุมแล้วกันนะคะคิดว่าน่าจะมีประกาศมาเพิ่มเร็วๆนี้ค่ะ
อย่างล่าสุดทางกลุ่มทะลุฟ้าเองประกาศจะกิจกรรมวันที่ ยี่สิบห้า นี้จะมีการคู่ขนานไปด้วยไหมครับ
ก็อยากให้รอติดตามแล้วกันนะคะยังยังไม่อยาก confirm อะไรตอนนี้
ถามเรื่องน้องเพนกวินได้ไหมครับอาการเป็นไงบ้างตอนนี้
ค่ะ เรื่องเพนกวินเข้าใจว่าตอนนี้น่าจะ เหมือนคล้ายๆกับเป็นลองโควิดก็คือมีอาการเป็นเอฟเฟกต์หลังโควิดอะค่ะมี มีหอบอยู่แล้วก็ยังมีอาการปวดไมเกรนทุกวันตามที่คุณแม่ของเพนกวินเล่ามานะคะก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกัน เข้าใจว่าตอนนี้ยังไม่ได้ยาที่รักษาตามอาการเลยนะคะที่มันที่มันตรงจุดเนี่ยก็ อยากจะฝากเหมือนกันว่าแบบเรื่องสุขอนามัยหรือว่าสุขภาวะของของคนในเรือนจำเนี่ยค่อนข้างน่าเป็นห่วง นะคะแล้วก็ทางเรือนจำเนี่ยเราเข้าใจว่ายังไม่มีการปรับปรุงเรื่องนี้เลย ก็อยากจะฝากทุกคนด้วยค่ะแล้วก็ฝากไปถึงราชทัณฑ์ด้วยว่าต้องปรับปรุงเรื่องนี้นะคะเพราะว่า เรื่องโรคระบาดเนี่ยมันไม่ได้มีแค่โควิดที่ที่มันเกิดขึ้นมาแต่ก่อนหน้านี้โรคแบบ เอ่อโรคหิตามอยโรคเอ่อ วัณโรคอะไรเงี้ยมันก็มีการระบาดในคุกมาโดยตลอดแล้วมันก็ไม่มีการแก้เรื่องนี้เกิดขึ้นซึ่ง ที่เราฟังมามันก็ผ่านมาเป็นแบบสิบปีแล้วหรือกี่ปีมาแล้วไม่รู้แต่ปัจจุบันก็ยังเป็นอยู่เพราะงั้นเนี่ย คือคุกอะค่ะมันมีไว้กักขังอิสรภาพใช่ แต่มันไม่ได้มีไว้เพื่อลงโทษซ้ำซ้อนมากกว่านั้นคือการเอาเขาไปเสี่ยงติด โรคเสี่ยงติดไวรัสหรือว่าเสี่ยงตายในคุกทั้งๆที่โทษของเขาแค่จับ จับเขาคุมขังเท่านั้นเอง
ตอนนี้ก็คือย้ายมาอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ใช่ค่ะย้ายไปแล้ว
มีการวางแผนที่ยื่นประกันตัวอีกไหมครับหรือยังไง
อันนี้ไม่ทราบ
อ่า มีนะครับในในเรื่องของการยื่นประกันตัวเนี่ยนะครับจะยื่นประกันตัวน่าจะวันศุกร์นี้เพราะว่าด้วยเหตุผลสำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่าตอนนี้มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยนะครับกำลังจะสอบกลางภาค แล้วน้องเนี่ยนะครับก็กำลังจะสอบกลางภาคเราได้รับหนังสือรับรองจากทางคณะรัฐศาสตร์มาแล้วนะครับก็จะนำไปเป็นหลักฐานประกอบในการขอยื่นประกันตัวครั้งใหม่ในวันศุกร์นี้ครับ
ในฐานะที่เป็นนักศึกษามทครับคิดเห็นยังไงกับรองคณะเอ่อคณบดีหรือมหาวิทยาลัยครับที่มีการปิด
ค่ะ
การแสดงความคิดเห็นทางการเมืองในช่วงนี้ครับช่วงโควิด
อ๋อหมายถึงเรื่องหกตุลาใช่ไหมคะจริงๆเราผิดหวังมากนะกับกับธรรมศาสตร์ที่ไม่ยอมให้จัดงานหกตุลาทั้งๆที่มัน
ใช่ครับ
งานนี้มันถูกจัดมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบจนถึงทุกวันนี้เนี่ยมัน มันเป็นเรื่องของความสูญเสีย มันมีคนตาย มันมีคนถูกกระทำที่นั่นมัน มันมีเรื่องราวมันมีประวัติศาสตร์อยู่ที่นั่น แต่ตอนนี้ธรรมศาสตร์บอกว่าไม่ให้พวกเราจัดงานรำลึก คุณคิดว่าคนเดือนตุลาเขาจะรู้สึกยังไงกันอะ เขาสูญเสียเพื่อนไปสูญเสีย ครอบครัวพี่น้องของเขาไปในเหตุการณ์นั้นอะ แบบคุณคุณคุณจะมาทำร้ายเขาซ้ำซ้อนโดยการที่แบบ ไม่ยอมแม้แต่ให้เขารำลึกอย่างนั้นหรอใช่ไหมคะในทุกๆครั้งเนี่ยงานหกตุลาทุกๆปีจัดมาเนี่ยมันไม่ มันไม่ได้มีอะไรที่มันจะเป็นอันตรายต่อใครเลยมันคืองานรำลึกและมันเป็นการ เล่าซ้ำว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในวันหกตุลาเพื่อที่ว่า คนไทยจะได้ไม่ลืมเหตุการณ์เหล่านี้ไปและไม่ทำให้มันเป็นแบบ เป็นประวัติศาสตร์ที่ถูกหลงลืมอะค่ะเรื่องนี้มันไม่ควรถูกลืมไม่ควรเลยเพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่เกิดขึ้นซ้ำอีกในอนาคตถ้าเป็นไปได้เราอยากจะฝากให้ธรรมศาสตร์คิดใหม่ ดีๆว่าคุณ ใช่คุณเป็นผู้บริหาร คุณอาจจะไม่ได้แบบ มีความเกี่ยวโยงหรือว่ามีสายใยผูกพันกับธรรมศาสตร์มากขนาดนั้นเพราะคุณเป็นแค่ผู้บริหาร แต่คุณลองนึกถึงใจคนอื่นๆดูนักศึกษาศิษย์เก่า ที่เขาได้ผ่านมาโดยเฉพาะคนเดือนหกตุลาคนเดือนตุลา ว่ามันเจ็บปวดขนาดไหนที่ที่คุณไปทำกับเขาอย่างนี้แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ถึงทางธรรมศาสตร์จะไม่ให้ จัดงานหกตุลาแต่เราเชื่อว่ายังไงคนเดือนตุลาก็จะไปเจอกันที่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ในวันที่หกตุลาแน่นอนค่ะ
อืมอืม
ขอบคุณทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็คือ ปนัสยา นะครับ